สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 18 เมษายนค่ะ คุณทรัมป์ทิ้งทวนสร้างความปั่นป่วนก่อนหยุดยาว Good Friday และ Easter โดยขู่ไล่คุณเจอโรม พาวเวล เนื่องจากไม่พอใจที่เฟดลดดอกเบี้ยช้ากว่า ECB อย่างไรก็ตามค่ะ ประธานาธิบดีสหรัฐยังไม่มีอำนาจที่จะทำเช่นนั้น กองทุนต่างประเทศส่วนใหญ่หยุดวันนี้ เราถือโอกาสพักเพื่อเฝ้าสังเกตสถานการณ์ ไอเดียหลักขณะนี้เราไม่ผูกการตัดสินใจลงทุนไว้กับข้อตกลงการค้าอย่างเด็ดขาด เพราะต้องผ่านการเจรจาที่ยากลำบากจึงใช้เวลานาน ยืนยันสมมติฐานจีนดูเหมือนโดนอัดแต่น่าจะชนะในบั้นปลายตามมุมมองของเรา เพราะเศรษฐกิจจีนรอคอยการเปลี่ยนผ่านจากเดิมพึ่งพาภาคผลิตส่งออกมากๆ อยากจะหันไปสนับสนุนการบริโภคภายในประเทศอย่างจริงจังอยู่แล้ว นอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อต่ำติดลบ เปิดทางให้แบงก์ชาติจีนลดดอกเบี้ยและ Triple R ขณะรัฐบาลปักกิ่งท้องถิ่นก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างเต็มที่ คงพอร์ตเดิมไว้ค่ะ ถ้ามีเงินใหม่เน้นทยอยเข้าซื้อกองทุนหุ้นจีน KT China และ KTA Shares ในสัปดาห์หน้า มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,141.28 จุด บวก 0.21% มูลค่าการซื้อขาย 29,808 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทย rebound เล็กน้อย volume บาง รับแรงซื้อกลุ่มแบงก์ปันผลงาม valuation ไม่แพง ขณะที่มองว่าแม้เศรษฐกิจไทยชะลอกระทบสินเชื่อบ้าง แต่แบงก์ตั้งสำรองมากแล้วจึงไม่ค่อยรับผลกระทบมากเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่น ขณะเดียวกันภาพสงครามการค้าจีนสหรัฐยังกดดัน ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 104,409 ล้านบาทโดยยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.64%ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.03%ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 33 บาท 26 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาทผันผวนสูงระหว่างวันแกว่งตัวในกรอบกว้าง ช่วงบ่ายปรับตัวอ่อนค่าไปตามราคาทองในตลาดโลก ปิดตลาดปรับตัวขึ้นมาเกือบอ่อนค่าสุดในภูมิภาค ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้น โดยเงินเยนอ่อนค่าลงเป็นปัจจัยหนุนหุ้นในกลุ่มส่งออก หลังจากที่ผู้แทนการเจรจาด้านภาษีศุลกากรของญี่ปุ่นเปิดเผยว่า ประเด็นอัตราแลกเปลี่ยนไม่ได้อยู่ในการหารือร่วมกับสหรัฐ นิกเกอิปิดไปที่ 34,377.60 จุด บวก 1.35% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกหลังจากมีรายงานว่าจีนเปิดกว้างที่จะเข้าร่วมการเจรจาการค้ากับสหรัฐ โดยมีเงื่อนไขบางประการ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,280.34 จุด บวก 0.13% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่ 3 โดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้น United Health ซึ่งเป็นบริษัทประกันสุขภาพรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐ หลังจากบริษัทเปิดเผยกำไรและรายได้ที่ต่ำกว่าคาด ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนจับตาความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น ดาวโจนส์ปิดที่ 39,142.23 จุด ลบ 1.33% S&P 500 ปิดที่ 5,282.70 จุด บวก 0.13% และ NASDAQ ปิดที่ 16,286.45 จุด ลบ 0.13% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเล็กน้อยในวันพฤหัส หลังจากธนาคารกลางยุโรปปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามที่ตลาดคาดการไว้ ขณะที่นักลงทุนจับตาผลประกอบการของบริษัทต่างๆ เพื่อประเมินผลกระทบจากนโยบายการค้าที่ไม่แน่นอนของประธานาธิบดีคุณโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ CC40 ปิดที่ 7,285.86 จุด ลบ 0.60% DAX ปิดที่ 21,205.86 จุด ลบ 0.49% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,275.66 จุด บวก 0.06 จุดค่ะ ส่วนค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ หลังจาก ECB มีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุม ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นกว่า 3% บวกขึ้นมา 3.54% ปิดที่ 64 ดอลลาร์ 68 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับแรงหนุนจากความหวังที่ว่าสหรัฐและสหภาพยุโรปจะบรรลุข้อตกลงการค้า นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกจากการคาดการณ์ที่ว่าอุปทานน้ำมันในตลาดโลกจะเผชิญภาวะตึงตัว หลังจากสหรัฐออกมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่ที่มุ่งเป้าไปที่การส่งออกน้ำมันของอิหร่าน ส่วนทางฝั่งของเบรนท์บวกขึ้นมา 3.20% ปิดที่ 67 ดอลลาร์ 96 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสเนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากราคาทองคำทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันพุธ นอกจากนี้ค่ะ ความคืบหน้าเกี่ยวกับการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น ยังส่งผลให้นักลงทุนลดการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์สมมติเดือนมิถุนายนลบ 0.54% ปิดที่ 3,328 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะ ยอดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศเดือนมีนาคมของจีน และอัตราเงินเฟ้อเดือนมีนาคมของญี่ปุ่น นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ